ที่สามหนึ่งสามนะครับชุมทาง
รถชานเมืองสามหนึ่งสาม
กรุงเทพ ชุมทางบ้านภาชีนะ
จากหัวลำโพงครับปลายทางบ้านภาชี สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสามนาที ได้รถจาก จี อี เอ ทำบวน
โปรดทราบปลดล็อกรถอยู่สนิทเป็นที่เรียบร้อยเสียงก่อนนะครับ รถอยู่เทียบชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถชานเมืองขบวนที่สามหนึ่งสามกรุงเทพไปทางชุมทางบ้านภาชี เดินทางกลับขบวนรถนี้ขึ้นสถานที่นั่งเป็นที่เรียบร้อยเลยครับ ออกจากบางซื่อแล้วอยู่รับส่งผู้โดยสารสถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปครับ รถที่นี้เป็นขบวนรถเที่ยวครึ่งเที่ยวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ
ผู้โดยสารก็เยอะอยู่นะ เที่ยวสุดท้ายของ สถานีชุมทางบางซื่อนะครับไม่มีรถออกแล้ว
เที่ยวสุดท้ายนะครับรถชานเมือง กรุงเทพหัวลำโพงไปทางชุมทางบ้านภาชีนะ
ก็จะเหลือแต่รถขาเข้า ขาเข้าก็จะมีขบวนสองหนึ่งศูนย์ บ้านตาคลี
สองหกสอง
แล้วก็ขบวนสองหกสองมาจากหัวหิน ได้ สัญญาณปล่อยรถออกแล้วนะฮะสำหรับรถบ้านภาชี เราจะวิ่งตามหลังขบวนเก้าไป
เอาเอาลุงลุงลุง
ยังไม่เปิดบีดอ่ะเปิดบีดแล้วครับ
ปล่อยมันก็ชัดดีนะมาสายนี้
จี อี เอ สี่ห้าห้าสามทำขบวน ก็ไปชะลอทางข้างหน้านะฮะรอขบวนเก้า เดินทางถึงดอนเมืองก่อนแล้วค่อยขึ้นแล้วก็วิ่งชิวทีเดียวเข้าดอนเมือง ตามหลังขบวนเก้าอีกทีหนึ่งนะฮะ เดินทางปลอดภัยทุกท่านสำหรับผู้โดยสาร ขบวนสามหนึ่งสามนะครับ
ครับ
Take Photo ถ่ายไปเรื่อย
ผู้โดยสาร ท่านเดินทาง
สวัสดีครับ
ทุกท่าน ขอจบ